ผมเจี๊ยบครับ อายุ ห้าสิบเก้า ปี รับราชการอยู่กรมชลประทาน ผมจะเกษียณก็ต้องเตรียมความพร้อมแล้ว ปี หกแปด เกษียณก็เลยเริ่มเริ่มดูบ้าน ก็ไล่ดูมาเรื่อยๆ ขับรถตระเวนดู ไปดูที่อื่นด้วย อะไรหลายๆอย่างไล่ๆมาดู ไปดูหลายโครงการอยู่ ไปแต่ก็ไม่ชอบ สุดท้ายมันคือถ้าเราชอบเราเราก็โอเลยโอเคเลย ที่อื่นไปดูมาไม่นั่นเลย ที่นี่เลยบอกว่าตัดสินใจเลยทำสัญญาเลย จริงๆเราอยากได้บ้านเดี่ยว แต่นี้บ้านเดี่ยวเนี่ยเราดูแล้วมันสูงเกินไป ซึ่งมันเกินปริมาณของตัวเรานะครับ ก็เลยโหลดลงมาก็เลยมาเป็นทาวน์โฮม ก็ไล่ดูทาวน์โฮมเรื่อยมาเรื่อยมา จนมาเนี่ยมาเจอชาโต้วิลเลจเนี่ยแหละที่สุดท้ายที่ว่าชอบที่สุด คือหนึ่งการเดินทางสะดวกสบาย รถก็ไม่ติด จากถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ขับออกไปถึงถนนใหญ่ก็ สิบห้า นาที ถ้ารถใหญ่อะนะฮะรถก็ไม่เกิน ยี่สิบ นาที รถเคลื่อนไหวได้เรื่อยๆ ไม่ติด แล้วก็สถานุปโภคทุกอย่างมันพร้อมหมด เราถึงชอบตรงนี้ ความสะดวกสบาย ความสวยงามเอ่อถนนกว้างขวางนะฮะตัวบ้านเองก็โอเค ข้างในก็ดูโล่งดูดูแล้วว่าพร้อมพร้อมอยู่ได้เลยนะครับก็มีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสทุกอย่างเพียบพร้อมของผมอยู่กันสามคนครับ หนึ่งกันก็มีพ่อ ผมแล้วก็แฟนผมแล้วก็ลูกสามคน คล้ายบ้านเดี่ยวเลยเหมือนบ้านเดี่ยวเลยก็แต่มันมันเข้าไปแล้วมันสบายมันดูโล่งอะครับมันไม่เหมือน เราอยู่ทาวน์เฮาส์ บางบางโครงการที่เราไปดูมันมันไม่ได้ตีเข็ม อย่างห้องครัวนี่เขาไม่ได้ตีเข็มให้อย่างที่นี่เขาตีเข็มให้เราก็เลยว่าเออสบายใจขึ้นว่าเราไม่ต้องมานั่ง เสียค่าใช้จ่ายตรงนี้อีกเราก็ถึงว่าตัดสินใจได้เอาโครงการนี้ก็ดีครับหลับสบายใจแล้วก็อยู่แบบเออมีความสุขแล้วอยู่แล้วมีมีความสุข ด้านหน้าก็เพื่อนบ้านก็โอเค แล้วก็ คนมาอยู่ข้างในเขาก็ออกมาทักทายกัน ตื่นเช้ามาก็มีนกได้ยินเสียงนกร้องอะไรเงี้ยมีความสุขครับ ออกไปก็เป็นของกินหน้าหมู่บ้านก็มีแล้วต้นต้นเรือนหมูแล้วก็ชาบูสายออกไปหน่อยก็เป็นโลตัสเซเว่นดีมากเลยครับมันความเพียบพร้อมการเป็นอยู่มันดูให้ทำให้เราแบบจิตใจเราดีขึ้น ไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่แบบเหมือนตึกสูงบังอะไรอย่างเงี้ยมันมันโล่งไปหมดเลยไงด้านข้างเราก็ดีนะมันมีอย่างมีวัดเราก็วันพระเราก็ไปทำบุญได้ ออกไปทางนี้ไปห้างเราก็ก็สะดวกสบายขึ้นดีครับ ก็มีการเดินเขาก็เดินสอบถามเป็นไงบ้างคะเออบ้านเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเราก็โอเคก็ก็ก็พูดอยู่เคยไปบอกเพื่อนให้เพื่อนตอนไปบอกเพื่อนมาดูบ้าน แล้วก็แนะนำมาให้มาดูเขาก็ชอบว่าเออดูดีมันนั่นดีก็ถามว่าราคาแพงไหมไม่แพงก็ราคาจับต้องได้เลย ก็ขอแนะนำนะครับพอเรามาอยู่ที่แล้วสบายใจอบอุ่นชาโต้วิลเลจเรามีเพียบพร้อมทุกอย่างมีทั้งสระว่ายน้ำมีฟิตเนสนะครับแล้วก็อาหารการกินรถลาก็เดินทางสะดวกสบายนะครับเหมาะสมกับที่คุณจะจับต้องได้ครับ